วันนี้พาแม่มากินข้าวที่ The Breeze โรงแรมเลอบัวนะคะ จะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็น
Spring roll lobster
กับไม่ใช่ไม่ดูมือตกเลยเห็นหรือเปล่า Spring Roll Lobster ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็น shark fin soup ค่ะ อันนี้เป็นค่ะแบบ
ติ่มซำ
dumpling ค่ะ อันนั้นเป็นแบบ
ก็แบบทอด
ทอด อันนี้จำไม่ได้นี่
อันนี้เห็ดชิตาเกะ
อ๋อโอเค อันนี้ติ่มซำ
บรรยากาศ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะ จะเป็นห้องอาหาร แม่กินเลย เป็นห้องอาหารกลางแจ้ง บรรยากาศโรแมนติก แม่กินเลย แม่กินเลย ข้างล่างก็จะเห็นวิว
เดี๋ยวหนูขอถ่ายทีเดียวนี้นะแป๊บนึงค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยา รสชาติอาหารเนี่ย ก็ต้องลองก่อน แต่ราคาโหดร้ายพอสมควร <laughs> แต่ก็นานๆกินทีเนาะพาแม่มากิน เดี๋ยวต้องขอตัว ไปลองชิมก่อนนะคะ